สวัสดีครับพี่น้องประชาชน วันนี้ พบกับผมหม่อมถนัดขวาอีกเช่นเคย หลังจากที่ลงคลิป พญานกกระทาเทพธิดาแห่งสวนยางไป ก็ เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นมาบ้างแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรา เราก็จะพยายามเอาวิธีการค้ำบอนมาเผยแพร่ อยู่เรื่อยๆนะครับ นึกอะไรได้แล้วก็ ทำคลิป แล้วก็ จะพยายามเจาะให้ลึกที่สุด เพื่อ ความรู้และการพัฒนาของคน ทำบอนหรือชอบ หลงไหลในบอนฟอร์มกอนะครับ วันนี้ จะมาสาธิตการ ทำไม้ค้ำ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ อันนี้ผมใช้เป็นสายไฟนะครับ สายไฟที่มันเดินอยู่ในรถ มันไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวดูดิ เนี่ยสายไฟแบบเนี้ย เส้นเดียวอ่ะ ผมไปซื้อร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ อะไหล่รถยนต์ เชียงกงอย่างเงี้ยมันมีขายเม็ดหนึ่งก็10 บาท เป็นสายไฟเบอร์ 1.5 1/1.5 นะครับ มันจะมีหลายสีแต่บางร้านก็มีสีเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ความยาวที่เราจะตัด ในสนามประกวดมันจะมีกติกาอยู่ว่า ตอนที่เราทำเราพันไม้เข้าไปแล้วอะ วงที่เราจะเอาไปล็อกกับ คอบอนอะคอใบอะ มันจะอยู่กว้างอยู่ประมาณ2 นิ้วประมาณเนี้ยไม่เกินนะครับ แล้วก็ เวลาเรายืดออกมา จากวันนั้นที่ฟังจากอาจารย์ชวีมาเขาจะบอกว่ามันจะยาวไม่เกิน5 นิ้ว อะไรประมาณนี้ครับแต่ อันนี้ค้ำอยู่กับบ้าน เท่อยู่คนเดียวครับ ค้ำดูคนเดียวแล้วก็ไว้รับแขก ก็ไม่จำเป็น ทีนี้ว่าการค้ำบอนน่ะส่วนใหญ่ของ พี่น้องที่ค้ำบอนกันอยู่อ่ะ มันค้ำแต่ว่ามันไม่ได้ค้ำถึงคอบอนมันจะส่งผลทำให้บางวันลมแรง ก็อาจจะทำให้ ส่วนที่เราค้ำไว้มันหัก แล้วเราก็เสียดายต้องรอมันอีกรอมัน ขึ้นใบมาใหม่ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มาเริ่มกันครับ ก่อนอื่นก็ตัดสายไฟสักประมาณนี้เลย5 นิ้ว 5 นิ้วไปเลย มันจะเหลือเวลาเราพันแล้วมันเหลือเยอะหน่อยทีนี้ว่าเราเหลาไม้เนี่ย ถ้าเราเหลาใหญ่ไป มันก็จะส่งผลคือ ไปบดบังก้านบอนเรา ถ้าเราเหลาเล็กเกินไปมันก็จะค้ำบอนไม่อยู่ ลมพัดมันก็ยกเยกยกเยกครับเพราะฉะนั้นเหลาให้มันพอดีพอดีแล้วเวลาเราพัน นะครับ พันแล้วลวดส่วนหน้ามันก็จะเหลือเยอะหน่อยถ้าเราใช้ไม้ใหญ่มันก็จะพันแล้วข้างหน้ามันก็จะเหลือน้อย นะครับพันไปเลย สัก2 รอบ 3 รอบเอาให้มันอยู่ก่อน นี่ครับ ประมาณนี้ โดยที่ว่า พันให้มันเกินขึ้นมานิดนึง นี่ฮะ เพราะตอนเราเอาไปล็อก ไม้มันจะได้ไม่ทิ่มไปที่ใบ พันประมาณนี้ประมาณนี้เลยเอาแค่อยู่ก่อน นะครับ แล้วทีนี้ ก็มาพับ ส่วนใหญ่ผมจะพับเป็นลักษณะนี้ อย่างนี้เลย แล้วก็เก็บท้ายนิดนึง กันมันกระดกขึ้นไปชนใบบอน นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย เห็นไหม เห็นไหมครับพี่น้อง มันก็ทำได้หลายลักษณะอันนี้จะเป็นวงรีนะครับบางคนก็ทำให้มันเป็นวงกลม อย่างนี้ เห็นไหม แล้วแต่ถนัดครับแต่ผมส่วนใหญ่จะทำเป็นวงรีเพราะว่า รีแล้วมันจะล็อกข้างล่างล็อกข้างบนเลย มันจะล็อกนิ่งเลยอ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วขั้นตอน ครับแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ บางด้านบางท่าน ค้ำแบบเนี้ย บางท่านก็ค้ำข้างล่าง หรือบางท่านก็ เอามาล้อมอย่างนี้เลย เอามาล้อมไว้อย่างเงี้ย นะครับมันก็มีหลักการค้ำหลายรูปแบบ แต่วันเนี้ย ผมจะมาแบบ เล่าให้ฟังแบบว่าค้ำแบบเนี้ยเนี่ยค้ำแบบเนี้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เวลาลมไหวลมพัดแรงๆเนี่ยมันหักได้นะครับมันหักตรงนี้เลยหักตรงนี้เลยเนี่ยตรงที่เราล็อกเนี่ยครับ ก็เลย เลยไปที่งานประกวดแล้วก็ไปดูอาจารย์หลายๆท่านที่เข้ามาสาธิตมาอะไรให้ดู ก็เลยจำเข้ามา ไม่ได้คิดเองนะครับ อันนี้ไอ้ที่ค้ำแบบเนี้ย เราไปเห็นตามร้านขายบอนเขาค้ำกันก็เข้าใจก็คือเอามา ถึงก็ค้ำ แต่ทีนี้ว่าการค้ำที่มัน จะไม่หักแล้วก็จะไม่กระดิกเลย มันก็ต้องค้ำแบบที่ผมจะทำ ตอนนี้เป็นต้นไป นะครับมาดูกันเลย ไม่ต้องตัดคลิปนี้เอาแบบเรียวๆยาวๆครับ ก่อนอื่นเราวัดก่อน วัดเนี่ยครับ อันนี้สั้นไปนิดนึง นะเดี๋ยว ขี้เกียจตัดใหม่ อันนี้พอได้ นี่นะครับ เวลาเราค้ำแบบเนี้ย เราไม่ได้ล็อกแค่ก้านตรงนี้นะครับเราล็อกที่คอนี้เลย มาลองดูกัน นี่ครับปักลงไปปั๊บ แล้วก็ จับเอามาใส่แว็บ นี่ครับ นี่เลย ล็อกแบบนี้เลย นิ่งสนิทไม่มีกระดิกไม่มีเคลื่อนไหว นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดทรงแบบ มันจะจัดง่ายพอเราล็อกนิ่งแล้วมันจะจัดง่ายเลยเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาอันนี้สามเส้าได้ นะครับ พอเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับพี่น้องประชาชนครับผม ประมาณนี้ นี่นะครับคือการ วิธีใช้วิธีใส่ นะครับ มาดูกันต่อ เวลาค้ำเริ่ม เวลาเราเริ่มนะครับอันนี้บอนเราใช้อยู่2ต้น มันเป็นกอใหญ่หน่อยเวลาเราเริ่มนะครับ หาโฟกัสก่อนตอนนี้หา center ไม่ต้อง center เวอร์วังอลังการคือคู่ไหนที่มันสูงที่สุดนะครับ คู่ไหนที่มันสูงที่สุดอะขึ้นก่อน นะครับ จับขึ้นก่อนเลย คู่ที่สูงก็จับขึ้นก่อนอันดับหนึ่ง เดี๋ยวนะ งง ครับ คู่ที่สูงที่สุด คือคู่ที่หนึ่ง ล็อก ก็ไปที่สอง ล็อก แล้วนะ แล้วทีนี้เราก็มาไล่ ทิศต่อไป ดูคู่ใบนะครับ งานนี้มันจะมีรายละเอียดเลย ถ้าเราลงประกวดมันมีรายละเอียดเลยครับแต่เราอยู่กับบ้านอย่าไปซีเรียส หัดไปก่อนครับ ประสบการณ์ไปหาเอาข้างหน้า ฝึกนะครับ ฝึกหัดอย่าไปทำดราม่านะอันนี้ เราไม่ได้เอาไปเอาความลับใครมาเปิดเผย เราแค่ทำของเรา ครับ ล็อกคู่ที่สอง ก็ดู เลือกใบไหนเลือกคู่ที่ใบใหญ่ แล้วก็ลงไปล็อก ล็อก ทีนี้มาละสี่ทิศละ เริ่มได้สี่ทิศแล้วนะครับ ดูก่อน นี่ครับชุดแรกสี่ทิศ นะถ้าใบเราดก มันก็จะเป็นพุ่มสวยเลยไปต่อครับผม ปวดหลังวันนี้ นะ ต่อเลย แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ ทีนี้เราได้1 2 3 4ทิศแล้ว ขั้นต่อไปชั้นต่อไป มันก็จะมีการสับขวาง อุดรูอุดช่อง แล้วก็สำคัญคือเรื่องของความเป็นธรรมชาติสมมุติว่า เนี่ยลักษณะใบเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้ แล้วทิศทางก้านมันไปทางนี้แต่เวลาเราจัดแล้วบิดมาทางนี้นี่มีผลนะครับ มีผลในการประกวดเลยโดนหักคะแนนแน่นอนเพราะคุณไปฝืนธรรมชาติมัน แต่ถ้า มันอยู่แบบนี้ ลักษณะนี้นะครับก้านใบมาทางนี้ เข้าหาตัวเรา ค้ำตามเลย ไม่ฝืนธรรมชาติแต่ว่ามันเขาเรียกมันไม่สมมาตรมันไม่สมดุล เราก็อย่าเพิ่งไปไล่มันเราไล่ชั้นบนก่อน ไล่จากข้างบนลงข้างล่าง แล้วทีนี้เราก็มาดู ตอนนี้มันเป็นสี่ทิศแล้ว สี่ทิศแล้วนะครับ เราก็ดูชั้นต่อไปเอาใบเนี่ยที่อยู่ข้างล่างมันเนี่ย ชั้นที่3เนี่ย ประกบลงมาไล่ลงมา การไล่ชั้นแหละ ไล่ชั้นไป ปั๊บ คลิปที่แล้วทำไปแล้วก็มีแบบ ยังมีบางท่านที่เขาไม่เข้าใจว่า ไมค์มันไม่ดัง ไมค์หายครับหาไม่เจอวันนี้ก็ไปยืมหูฟังแม่บ้านมาก็ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า นี่ครับ ทีนี้เราเริ่มอุดรูแล้วนะครับ1 2 3 4ชั้นที่2ชั้นที่3เราเริ่มอุดจากที่ว่า มันจะมีช่องว่างระหว่าง1 1 2 3 4เอาอย่างนี้นะ1 2 3 4นะครับ ระหว่าง1กับ4มันจะมีช่องว่าง เราก็อุด ค้ำอุดเลยอุดรูไว้ พยายามดูให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับแล้วค่อยเอามาทำเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะแต่ทีนี้ว่าค้ำสวยๆไม่มีปัญหา ค้ำไปเถอะ ค้ำแบบ ยังไงก็ได้อย่าให้มันรกอ่ะพอรกแล้วเมียบ่น <laughs> พอเราขึ้นกอแล้วมันก็ สถานการณ์มันก็ดีขึ้นครับ เราปลูกรกเขาก็บ่นพอเราทำเป็นกอเป็นซุ้มสวยปุ๊บ ถ่ายรูปเนี่ยมีขโมยซีนกันด้วย นะครับ อุด ทำการอุด ตามลำดับชั้นใบเล็กใบใหญ่เราอย่าไปสำคัญมันเพราะว่า เราไม่ได้ไปประกวด เราทำอยู่ที่บ้าน นี่แดดแรงครับ ภาพอาจจะ สว่างไปนิดนึง ทำให้เข้าใจก่อนทำเพื่อความเข้าใจครับ อย่าไปคิดมากครับเรา มือใหม่ ใหม่ทุกอย่างครับ อุปกรณ์ยังไม่พร้อมเลย วิชาร้อนครับมันต้องลงมาเผยแพร่ด่วน ยังมีอีกหลายท่านครับที่รอทำอยู่เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ลงคลิป นกกระทาไปอ่ะ มีหลายท่านเลยทักเข้ามาติดต่อเข้ามาบอกว่ามีอยากจะทำอย่างนี้บ้างอ่ะ สนับสนุนครับผม มันเป็นความช้ำใจเล็กๆของคนซื้อชิ้นผ่าหวังจะได้เทพหรือชายชน สรุปชนครับชนกับเสาไฟฟ้า อันนี้พูดตลอดชนกับเสาไฟฟ้า แค้นด้วยโมโหด้วยทำอะไรไม่ถูกด้วยสรุปประชดเลย เราไม่ได้ไปประชดชายชนนะเราประชด แม่ค้า ลงไว้อย่างนี้แหละโพสต์ไว้เรื่อยๆเผื่อแวะมาเจอจะได้เว้ย เสียดายไม่น่าขายเลย ไม่น่าทำกับเขาเลยเนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ระดับไป ไล่ระดับแล้วก็ไล่อุดรูไป เดี๋ยวเราไปดูตอนจบทีเดียว แล้วคลิปนี้ผมไม่ตัดละเอียดนะครับผมจะไปของผมเรื่อยๆแบบนี้เลยเอาแบบ เนิบๆออร์แกนิกไปเลย มันจะได้ละเอียดไม่งั้นมันตัดแล้วก็เดี๋ยวก็ เพื่อนๆทักมาบ่น <laughs> พอตัดแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องไงเราทำจริงๆอ่ะแต่เรารู้เรื่องอยู่คนเดียวแต่คนที่เขาติดตามเราหรือเขาอยากรู้เขาไม่รู้เราก็ ใส่มันยาวๆไปเลย อย่าเพิ่งเบื่อผมนะ ผมมีมุกใหม่เยอะแต่ยังคิดไม่ออก อนาคตผมอาจจะมีฝูงหนุมานอยู่ในกระถางก็ได้ ใครจะไปรู้เพราะตอนนี้มันออกเยอะเกิน เยอะจนจะไม่มีที่ไว้อยู่แล้วไปครับไล่อุดรูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจบแล้ว นะฮะอีกนิดเดียวอันนี้มันยังไม่ดกเท่าไหร่มันก็ ง่ายๆใช้เวลาแป๊บเดียว แต่วันที่เราค้ำ นกกระทาครั้งแรกอะโอ้โห6 ชั่วโมง งมซ้ายงมขวาชักเข้าชักออก <laughs> ปวดหัว พอมันเริ่มทำเข้าใจปุ๊บมันทีนี้มันลื่นไหลแล้วกี่กอก็ได้วันหนึ่ง2 กอ 3 กอแล้วแต่ เนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว นี่นะ อีกรูนึงเอารูเดียวพอแล้วใบที่เหลือมันยังเล็ก อนาคตบอนบ้านๆนะมันจะไปอยู่ในสนามประกวดแต่ไม่ได้อยู่บนแคทวอล์กประกวดนะอาจจะอยู่บนโต๊ะตามเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ คิดว่าน่าจะไป โชว์ไปแอคสักวัน หรือยังไงเดี๋ยวดูก่อนครับดูความสะดวกผมก่อน ก็มีหลายท่านนะครับ ยุให้เอาไปประกวด <laughs> ผมกลัวลงรถถือไปปุ๊บเขาไล่ออก <laughs> อายเขา นะครับ นี่เรา ได้แล้ว เรามาดู ผลงานวันนี้ เนี่ย เดี๋ยวดูด้านข้างก่อน ดูความเป็นระเบียบ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็จากที่เราพูดไว้ว่าคำว่า4ทิศ3ทิศ4ทิศนี่นะครับ มองแล้วมันก็ จะออกให้มันกลม ให้มันดูว่ากลม จัดให้มันกลมครับเนี่ย เวลา1 2 3 4 4แล้วใช่ไหมครับ5อุด6อุด7อุด8อันนี้ใบเล็ก8อุด9อุด อันนี้ใบน้อยครับ นี่10อุด มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ อันนี้ทับทิมเม็ดเล็กครับแฝงตัวมากับชายชนเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้ครับผม ดูดีขึ้น แล้วเวลาลมพัดเขาก็จะไม่โยกไม่เยกแล้วเขาไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ ไอ้ที่อาการที่ทิ้งใบเพราะว่าเราไม่ได้ค้ำพอไม่ได้ค้ำปั๊บเนี่ย ใบเนี่ยมันจะกางลงเนี่ยมันจะห้อยลงไปอย่างนี้พอห้อยปุ๊บ กาบเขาก็จะหลุดพอหลุดปุ๊บก็ทิ้ง หลุดปุ๊บก็ทิ้งอยู่อย่างนี้ครับพอเราล็อกอย่างเงี้ย มันหลุดไหมมันทิ้งไหมมันก็มีบ้างครับแต่ว่ามันจะช้ากว่า ที่เราไม่ได้ค้ำ นะฮะ ดูดีมีฐานะขึ้นมาเลย นะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ ก็มีชุดนี้นี่ อันนี้เป็นบอนบ้านๆเหมือนกันนะครับ บางคนก็ว่ากวนอูบางคนว่าปีกกินรีบางคนก็ว่าอะไรอะ นางพลิ้ว สรุปอะไรไม่รู้ครับผมปลูกอย่างเดียว ไม่สำคัญสำคัญอีตรงที่สั่งที่มันเป็นชื่อดังแล้วมันไม่ได้แล้วก็ทีนี้ก็ไม่ได้ไปโฟกัสอะไร ก็มีเนี่ยครับชุดหนุมานต่างๆแล้วก็ยังมี รอที่จะขึ้นจากตู้อีก เดี๋ยว อาจจะมีฝูงหนุมานมาโชว์ แต่ขอเวลาหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หม่อมถนัดขวาด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและคอนเทนต์ที่คิดได้ นะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ